เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ หอยเชอรี่ออกไข่ ดูครับไข่มันค่อยๆเลื่อนขึ้นไปข้างบน ค่อยๆออกทีละเม็ด สีไข่สวยมากครับ อุ้ย มันไหลออกมาทีละเม็ดทีละเม็ดเลยอะ กว่าจะเบ่งไข่ได้แต่ละใบนะครับ น่าสงสารจังเลย อืม ออกมาอีกแล้ว ออกมาแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ